สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวกับซุปเห็ดกระด้างซั้นเด้ เบิ่ง เบิ่งติบข้าว มาค่ะพี่น้อง ผักก็มีผักกาดหินน้อย แล้วก็จักหินบ่หินบ่ฮู้ แล้วบักเขือ บักเขือแบบบ้านเฮาหั้นแหม ผักชี อยู่บ้านผักชีจีน ผู้ลางคนเพิ่นเอิ้นผักหอมป้อม หอมเปิ้ม หอมป้อม มาค่ะ กินอย่างเดียวนี่ล่ะ กินหลายอย่างมันก็บ่หมด มาเด้อพี่น้อง ซุปเห็ดกระด้างบ่เหนียว เพราะว่ามันบ่แม่นบักถั่วแปบแบบตัวยาวๆ แหม บ่หิน บ่ขึ้นดัง บ่แม่นบ่มีดังให้ขึ้น ใส่ปลาทูแมวเคิ่งตัว เคิ่งตัวอีก เคิ่งตัว ปลาทูแมวจริงๆ ตัวน้อยๆ ปลาทูไทย แซ่บ โดนๆ ให้กินเทื่อ เพราะว่า มันบ่มีถั่วแปบนะจ๊ะ ถั่วฝักยาวก็ใส่ได้อยู่ แต่ว่ามันบ่เหนียว บ่แซ่บ อร่อย มันเริ่มใหญ่ มันสิเป็นดอกแล้ว เห็นบ่ มักแบบนี้ล่ะ ผักยามมันถูกให้ฟ้าวกิน บัดยามมันแพงก็แพงแพง ผักชีต้นละ 10 บาท ยามมันแพง ผักกาดมันบ่เห็น บ่ไว้น้ำ มันบ่เห็นมันบ่แซ่บเนาะ เสียง ติบข้าวน้อยๆ อุ้ย แซ่บ พี่น้องได้หยังกิน น่ะ เฮากินหมัก อาหารบ้านๆ อาหารอีสาน วันอาทิตย์ <coughs> เฝ้าห้องตามเคย บ่ไปไส ไม่มีที่จะไป นี่พี่น้อง นอนอยู่ห้องวนไป ของเขาน้อยค่ะแม่ กินบ่หมดเด้เนี่ย เพราะว่ามันสวดเนาะ เสียงอิหยัง แซ่บ แซ่บไผแซ่บมันคือว่า แซ่บแซ่บมันแซ่บอีสันต่างหาก กินข้าว กินข้าวไว จวดจาดฟาดบึ้มแป๊บเดียวแล้ว เอาไมค์ ข้อยบ่มีไมค์เด้อพี่น้อง บ่ได้ใช้ไมค์ ซื้อมาแล้วมันก็ใช้บ่ได้จักเทื่อเลยบ่ซื้อ มันได้ มันได้ ไปก่อนพี่น้อง อิ่มแล้ว พ้อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า อุ้ย สั่น สั่น ไปละค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ